นะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
อ่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตมาหลาย ๆ ประเทศแล้วแต่ครั้งนี้จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทยของเรา
ครับ ใช่ครับผมก็หลังจากที่ไปโซโล่โอ้โหวันนี้เสียงผมจะไม่ค่อยมีนิดนึงครับ
โห
เพราะว่าซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนัก เออ
คือเราได้เวลาในการซ้อม 10 วันติดกัน แล้วเราก็มาเริ่มคอนเสิร์ตกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เสียงผมหายไปนะครับ ก็จะพยายาม สนุกให้ได้มากที่สุดนะครับ
จะพยายาม เสียงผมหายไป
เสียงผมหายไปอ่ะ
แต่ว่าไหวอยู่ใช่ไหมเออ
แต่ว่าไหวครับไหวไหว มามอบความสุขให้เต็มที่ครับ ถึงไหนถึงกันวันนี้ครับผม
กังวลไหมคะคริสเพราะแบบพอ
เพราะว่าเสียงมัน
เสียง
เอาตามตรงเลยนะ ผมกังวลมากตอนเนี้ยแต่ว่าจะต้องลบความกังวลออกไปเพราะเดี๋ยวมันไม่สนุก
อ่า
เออ
อ่า
ครับผมใช่ก็ไม่เป็นไรครับแฟนๆเขาก็จะช่วยกันร้องเพลงอยู่แล้ว ตอนเช้ามาแจ้งแฟนๆไว้แล้วว่า
อ๋อ
ตื่นมาทำไมเสียงผมหายไป ไม่รู้ไปลืมไว้ตรงไหน แต่ว่าเดี๋ยวช่วยๆกันร้องครับ ก็สนุกกันไปครับวันนี้ครับผม
เออแต่สองรอบเราก็น่าจะแบบลุยให้เต็มที่ใช่ไหม
ลุยเต็มที่ครับ
ความพิเศษของ
อืม
Krist Elements Concert แต่ละครั้งนี้ครับพี่
มันจะไม่เหมือนกับ Solo Asia Tour อย่างแน่นอนครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าโชว์บางโชว์ที่แฟนๆอยากให้เอามาเล่นที่นี่เราก็จะเอามา
อืม
แต่เราก็จะทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ ทั้งแสงสีเสียง prop อุปกรณ์ดนตรีต่างๆ ก็จัดเต็มมากๆเลยครับผม
อย่างไปต่างประเทศอะค่ะคิดจะมีโชว์พิเศษในแต่ละประเทศ แต่พอประเทศของเราเอง
ตัวเอง
มันเลยต้องพิเศษที่สุดไงครับ เพราะว่ามันเป็นประเทศของเราเองใช
คิด่นานไหมอะเพราะว่ามันแบบโหเยอะแยะมากมายเลย
เออแต่ละโชว์
จริงๆอ่ะได้เวลาซ้อมกับห้องซ้อมกับพี่ๆแดนเซอร์10 วัน แต่ว่ากว่าเราจะร่างเพลงคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ2 เดือน
อ่า
ที่แบบว่านั่งคิดไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งรีบรีบร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วกับแขกรับเชิญแต่ละคนนี่ได้ซ้อมด้วยกัน
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมลูก
โอ้ยเนี่ยผมขอบคุณพวกเขามากนะ คือผมรู้ว่าพวกเขาอะงานเยอะคิวไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทุกๆคนเหมือนตั้งใจไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาใจช่วยเราด้วย แล้วก็พยายามหาเวลามาซ้อมให้ได้มากที่สุด ซึ่งผมรู้สึกว่า guest เขาเอาตัวรอดได้นะ
อ่า
guest แต่ละคนเขาใช้ได้เลยใช่ครับ
ค่ะแต่ละคนที่ขนมานี่ก็คือแบบตัวเด็ดๆทั้งนั้น
ยัง อ่า
ที่บอกไปแล้วก็จะมีฟุกกวิน
อ่า
พี่สิงโต ออฟกันเตนิวนะครับ ผมว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่หลาย ๆ คนคิดถึง เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อย แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่า ห่างหายกันไปนานครับ ได้กลับมาเจอกันกับ The Krist Element ก็ดีครับ หลาย ๆ คนเขาคิดถึงครับ
อย่าง line up เพลงแต่ละเพลงที่จะมาโชว์กับทั้งของคริสเองทั้งของ guest เองอ่ะเราเป็นคนคัดเลือกหรือว่าร่วมกันหรือไง
ของคริสเองคิดเป็นคนคิดเองครับแต่ว่าของ
อืม
guest เนี่ย guest เป็นคนคิดหมดเลย คือเราช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิด แต่ว่าผมอยากให้ทุกเพลงเป็นเพลงที่ guest อยากร้องครับ ใช่ครับ
แล้ว guest แต่ละคนเขาว่ายังไงบ้างคะเขาเลือกยัง
guest แต่ละคนเขาว่ายังไงบ้างเพลง
เออ
ไง
โ
เลือกเพลงอะไร
อ่ะ
หย
แล้วเราค่อยมาเออ
พี่ออฟเขาเป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วนะคะพี่
ใช่คือมันต้องเริ่มจากคุณอ๊อฟจุมพลอ่ะเขาปล่อยเพลงออกมา
เออ อ่า
แล้วเขากลายเป็นศิลปินแล้ว
ใช่
ผมรู้สึกว่าเพลงนี้ยังไงก็ต้องมีนะ
อืม
ส่วนคุณเตตะวันเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้อ่ะ
ไป
เดี๋ยวแต่ว่า
เป็นวันที่จะมีฝนดาวหางฮัลเล่
โอ้
ตกลงมา
เออ
เขาก็เลยแบบเฮ้ย
ก็เขาจะ
spoil
spoil เลย
เขา spoil เหรอ
เอา spoil แล้วเหรอฮะ
อ่า
เออ ทำไมพี่เตเขาจะเป็นคนพับดาวมาโปรยเหรอ
ครับผม เขาอาจจะแบบว่าเอ้ยร้องเพลงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ของพี่นิววี่ก็คือเดี๋ยวนี้เขาแรปแล้วไงเขาเป็นแรปเปอร์แล้ว
อ๋อ อ๋อ จะเท่ๆมา
เพลงก็จะมีแบบว่าการแรปนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ทุกๆคนยังคงมีเอกลักษณ์เหมือนเดิมครับ
เฉลยครับ เฉลยไป
พี่กันนะคะ
อย่างของพี่กันต้องเป็นแนวเต้นๆแหละ
โอ้
คนนี้
เอ้า
ต้องเต้นๆใช่ครับ
อ่ะพี่สิงห์อะค่ะ
ส่วนของคริสสิงห์นี่ทรงความดราม่าไว้เหมือนเดิม
คือสิ่ง เออ เรียกน้ำตา
เรียกน้ำตาใช่ใช่ชอบร้องเพลงแนวๆนั้นกัน
โอ้ ต้องเตรียม
มีแจกทิชชู่หน้า
มีแจกทิชชู่หน้างานหรือเปล่า
คอนเสิร์ตนะคะ
ต้องเตรียมนะครับเพราะผมเชื่อว่าแค่เพลงขึ้น มีสิทธิ์เหมือนกันใช
ไหลเลยเหรอเออ่
อ่ะอีกคนกวิน
เพราะว่า กวินครับกวินก็ จริงๆแล้วอ่ะ มีนักแต่งเพลงพี่แอมแต่งเพลงให้ผมกับกวินเอาไว้
อืม
อ่า
อืม
ชื่อเพลงว่า It Might Be You
อืม
แต่ว่าเราอ่ะได้เอาเพลงนี้ไปร้องหลายที่แล้วแต่จริงๆเพลงนี้มันไม่เคยสมบูรณ์เลยครับ
อืม
มันจะมาสมบูรณ์ที่นี่วันนี้วันแรก
โอ้
เดี๋ยวมารอดูเอ้ยมันจะสมบูรณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมนี่คือแค่
มาเดินมาเดิน
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ออเดอร์
เพราะว่ายังมี
แค่
guest อีกกลุ่มหนึ่ง
เออ
อ่า
ที่ต่อให้ผมยังไม่บอกว่าเป็นใครอ่ะก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ ใช่ครับ
คือโป๊ะหรือเปล่าเพราะเขา
คือโป๊ะเหรอ
โป๊ะฮะเพราะว่าเขาดันไปลงคิวไว้นะ
เออ
อ่าใช่
ว่าเดี๋ยววันนี้มาคอนเสิร์ตผม
เออ ไม่
เขาอาจจะมาดูหรือเปล่า
เออเขามาดูเลย
ก็อาจจะมาดูก็ได้
อ๋อ ช่วยเหรอ
ผมว่าจริงนะไม่ทันแล้ว <laughs> ใช่ครับแต่ว่า
คือซึ่ง guest กลุ่มนี้หลายคนบอกว่าเวลาพอเหรอคะคุณคริส
โชว์ ก็ตอนแรกผมกำหนดคอนเสิร์ตไว้ที่3ชั่วโมง
อืม
อืม
พอเป็น guest พี่ๆเขาอะ
อืม
ผมให้4เลย
โอ้
อืม
เพราะว่าเผื่อว่าเดี๋ยวคุยอย่างเดียวชั่วโมงนึง
มีเติมแน่นอน
มีเติมแน่นอนเพราะว่าตอนซ้อมเมื่อวานก็คุยแบบ
เออ เออ
รีบๆขนาดรีบแล้วนะ
กี่ชั่วโมง โ
ยังนานเลยนะ ก็วันนี้มาดูกันครับอาจจะนานแต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
คือเห็นว่า guest แต่เราทั้งสองวันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
โอ้ทำไมถึงต้องเตรียมไว้เยอะขนาดนั้น
จริงๆต้องบอกว่าคือทั้ง2วันน่ะมันแตกต่างกันเยอะมาก
อืม
คืออยากให้แบบเผื่อมีใครที่มาดู2วันจะได้ไม่รู้สึกเบื่อผมเลยพยายามดีไซน์ให้มันแหวกแนวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนละอารมณ์กันไปเลย
คนละอารมณ์เลยครับใช่ครับคนละอารมณ์เลยเพราะว่า guest ผมจะแบ่งคอนเสิร์ตเป็นดินน้ำลมไฟใช่ไหม
อืม
อืม
guest ปริศนาวันหนึ่งก็จะอยู่ธาตุหนึ่ง
เออ
อีกวันหนึ่งดันย้ายไปอยู่อีก
อ่า
อ๋
ธาตุหนึ่ง
อ่
อ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคนละแนวเลยครับ
า แปลว่าคือเหมือนซื้อสองวันก็เหมือนดูคนละคอนเสิร์ต
ดูคนละคอนเสิร์ตเลย
อืม
เรียกแบบนั้นก็อาจจะได้ครับ
อ่า
ใช
อยากจะบอกอะไร
่
เราเดินทางมาเนี่ยอุ้ยกับกระแสตอบรับคอนเสิร์ตเรารอบนี้ก็โซเอา
ครับ
ก็คือแบบเต็มที่ทุกคนแบบต้อนรับคริสกับโชว์นี้เต็มที่เลยอ่ะ
ครับ จริงๆคือขอบคุณทุกๆคนมากๆครับเพราะว่าคอนเสิร์ตคริสจริงๆจะถูกจัดเมื่อตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเกิดปัญหาจากโควิดเนี่ยแหละครับก็เลยถูกเลื่อนมาเรื่อยๆซึ่งมันผ่านมาหลายปีมากประมาณ3ปีแต่ทุกๆคนก็ยังรอที่จะสนับสนุนคอนเสิร์ตนี้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆน้องๆคนรอบตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เพราะว่าคิดเองคิดคอนเสิร์ตมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอด
มาตั้งแต่คราวที่แล้ว เออ
ใช่ครับแต่มันเป็นเรื่องดีนะคือในความโชคร้ายนั้นผมว่ามันยังมีเรื่องดีอยู่ที่ว่าพอมันผ่านมา3ปีอะครับผมได้เก็บเพลงเพิ่มถ้ามันถูกจัดตั้งแต่ตอนนู้นก็ไม่มีเพลงเจ็บเมื่อไหร่นะ
อืม
อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็ตอนนั้นผมยังไม่รู้จัก พวก guest ที่ปริศนาเลยใช่ณวันนี้ผมก็ได้รู้จักกับพวกเขาแล้วได้สนิทกันเขาก็เลย ได้มาเป็น guest ของคอนเสิร์ตคิดด้วยคิดว่ามันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่ครับ
ความสมบูรณ์ของคอนเสิร์ตก็จะมีเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ถูกต้องครับใช่ครับ
พูดถึงเจ็บเมื่อไหร่ล่าสุดค่ะคุณเห็นหรือยังคะคุณแท็กยอน
ยอนเขาเอา
อ๋อ
เออ
ไปใช้
ขอบคุ
เขา
<laughs>
ณ
เขาร้องบนคอนเสิร์ต
เขาร้องบนคอนเสิร์ต
ผมขอไหว้สวยๆทีนึงเลยนะครับขอบคุณมากๆคือผมตกใจนะตอนผมเห็นเพราะว่า คือเขาเป็นต่างชาติด้วยแล้วเขาพยายามที่อยากจะร้องแรปให้ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกผมซาบซึ้งนะแล้วก็จริงๆผมอะเข้าไปดูอะ เขาน่ารักมากนะเขาเดินลงมาทักทายแฟนคลับแบบนอกสคริปต์หรืออะไรแบบเนี้ยครับรู้สึกว่าเออก็มีความคล้ายเราเหมือนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เอาเพลงผมไปใช้เอาเพลงผมไปทำให้มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้ผมดีใจมากๆจริงๆครับ
อ่า
ในคอนเสิร์ตตัวเองเราจะแพ้เขาไม่ได้นะคะดูเอวเขาซะก่อน
เอ็น
เออ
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 ต้องบอกว่าเพลงเจ็บเมื่อไหร่อ่ะเวลาที่มีคนเอาไปใช้อ่ะทุกๆคนชอบเอาไปใช้เป็นแนวโจ๊ะ
เห็น อ่
เออ
เป็นแนวแบบเต้น
า อ่
เออ
เต้น
า
มาลองดูแนวดราม่ากันบ้างครับ
โอ้ เหรอ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะจริงๆความหมายเพลงมันเป็นแบบนั้น
เออ
ใช่เดี๋ยวผมจะทำให้มันถูกต้องวันนี้
โอ
ครับผ้ม
แสดงผ่านมาไม่ถูกเลยเหรอ
แต่มันก็ดีเหมือนกันมันก็ดีเหมือนกันครับผม
เออ เออ
อาจจะเป็นช่วงจังหวะดีๆของชีวิตเราพอสมควรเหมือนกันนะเป็นช่วงจังหวะวันเกิดด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับ
อายุ 28 แล้ว
วันเกิดที่ผ่าน วันเกิดที่ผ่านมาปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับคริส
คอนเสิร์ตเหรอครับเอ้ยไม่ใช่วันเกิด
วันเกิด
ผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะ <laughs> วันเกิดเหรอครับก็ซ้อมหนักมากครับก็ตอนวันที่18ที่ผ่านมาก็ยังอยู่ห้องซ้อมอยู่เลยครับแต่ว่าก็ยังดีที่มีเพื่อนๆมา Happy Birthday หรือว่ามาให้กำลังใจเราเพราะว่ารู้ว่ามันใกล้ถึงวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีนี้เรา ก็มีของขวัญให้ตัวเองด้วยชิ้น
อ๋อ
ชิ้นใหญ่
ใหญ่
ครับ
ชิ้นใหญ่
มาก
มาก
มากเออ
<laughs>
รถคันใหม่เนี่ย
จริงๆต้องบอกว่าผมมาวางแผนซื้อไว้ก่อนหน้านั้นอีกครับ
อืม
อืม
จะซื้อให้สำหรับอาม่าอากงเนี่ยแหละเพราะว่าคันเก่ามันเก่ามากแล้วแต่ว่าคือพออาม่าเสียครับก็รู้สึกว่าผมจะไม่ช้าชักช้าอยู่ใยแล้ว
อืม
อ่า
มันพอช้าแล้วมันอะไรหลายๆอย่างมันพลาดอะครับก็เลยซื้อเลยแล้วกัน
อืม
แล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีด้วยครับเป็นวันเกิดพอดีครับใช่ครับ
อ่า
ภูมิใจไหม
ก็ดีครับผมก็อยากเอาไปใช้ให้คนในครอบครัวด้วยไม่ได้ใช้เองคนเดียวครับใช่ครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไปรับรถด้วยว่า
คุณพ่อคุณแม่ ไปรับรถมาด้วย
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
เขาก็อวยพรคริสนะแบบว่าก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยละกันขอให้รถคันเนี้ยพาเราไปเจอแต่เรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งหลัง
ใช่ครับ
เรายังไม่แบบเอาความรู้สึกที่แบบว่าเออยังกลัวเรื่องอุบัติเหตุคือผ่านไปได้ยังคริส
เป็นเพราะว่าไม่ค่อยอยากขับรถเองแล้วด้วยอะครับก็เลยซื้อเป็นรถตู้เนี่ยแหละครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ให้พี่คนขับรถเขาดูแลดีกว่าใช่ครับ
อืม
แต่หลังจาก
ก็คือเหมือนพยายามที่จะ save ตัวเองว่าเออเรารู้แหละว่าเราทำงานหนัก
ทำงาน
ใช่ครับคือถ้าขับไปแถวๆบ้านอย่างเงี้ยครับผมขับไปเองนะแต่ว่าเวลาที่ไปทำงานไกลๆหรือว่าไปกองถ่ายแล้วหรือว่าใช้เวลาทั้งวันอย่างเงี้ยครับขอไม่ขับเองดีกว่า
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
แต่หลังจากนี้ชีวิตก็จะดีขึ้นอีกเพราะว่าราหูได้ย้าย
ราหูได้ย้ายออกไปแล้วใช่ครับผมในปีที่ผ่านมาอมซะหูดำเลยนะฮะ
bye bye ไปแล้ว ใช่
ครับ
ตั้งเป้าเลยว่าชีวิตหลังจากนี้จะต้องดีขึ้นไปเรื่อย
ใช่ครับขอให้ดีขึ้นแต่ว่า ตอนเขาบอกว่าตอนที่ ราหูจะย้ายเนี่ยห้ามตัดเล็บ
ๆอ่ะ
ตัดไปแล้ว
อ่ะ
แล้วก็อย่าร้องไห้ร้องไห้ไปแล้ว
ก็ร้องไห้แล้วเออแต่
แต่ร้องไห้ด้วยความปิติ
ดีๆเออดี
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ปีนี้ทั้งปีของผมนะครับเป็นปีที่ดีด้วยแล้วกันของทุกๆคนด้วยนะครับใครราศีตุลเหมือนผมก็ขอให้ราหูย้ายออกไปนะครับ
เออ
วันเกิดเราปีนี้ขอ
แล้วเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมเพราะว่ามันย้ายตั้งแต่วันที่17พอวันที่18วันเกิดเราเลย
มันดีขึ้นไหม
ก็รู้สึกว่าผม happy ขึ้นนะ
อืม
ที่กังวลอย่างเดียวตอนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเสียงผมเนี่ยแหละฮะ ผมพูดตอนนี้ผมยังเหนื่อยเลย
เออ
เอางั้นเดี๋ยวคุยกันพอละ
อืม
อ่ะสุดท้ายขอบคุณ
อ่ะงั้นก็ฝากเลยครับ
ครับ
แฟนๆคริสที่เขามา
ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากคอนเสิร์ต
ร่วมสนุกกับเรา
เอาแล้วผมขอบคุณพี่ๆทุกๆคนก่อนเลยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตของผมนะครับแล้วก็ผมขอบคุณแฟนๆทุกๆคนด้วยที่ยังคงติดตามแล้วก็ยังคงแบบส่งแรงใจมาอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันเกิดขึ้นสักที วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆอ่ะผมขอบคุณคนรอบข้างของผมมากๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาเหนื่อยเพื่อผมมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะลุยให้เต็มที่ตายเป็นตายไปเลยครับ
เฮ้ย โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
อินเสิร์ตการถ่าย